โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาตั้งค่าการสร้างรายได้จากดาวนะครับ ของ Facebook และการกรอกภาษีของ Facebook นะครับ
กดตรงมุมขวานะครับ สามจุดนะครับ ครับ แล้วก็เลือกเปิดโหมดมืออาชีพนะครับ
ครับ
ครับ หลังจากนั้นเราก็เข้า Facebook ตัวธรรมดานะครับ ไม่ใช่ Desktop โอเคครับ เข้ามาแล้วเราก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ครับ เข้าหน้าโปรไฟล์แล้วเราก็กดคำว่าดู Desktop Dashboard นะครับ โอเคครับ กลับเข้ามาแล้วเราก็เริ่มต้นการใช้งานครับ แล้วก็เลื่อนมาหาคำว่าการสร้างรายได้นะครับ
ครับ แล้วก็ตั้งค่าดาวครับ แล้วเริ่มต้นการใช้งานครับ
กรอกชื่อเราเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็นามสกุลเป็นภาษาอังกฤษครับ แล้วก็เลือกวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็เลือกประเทศเป็น Thailand นะครับ
เลือกเสร็จแล้วก็กดถัดไปนะ
หน้านี้ก็เลือกประเทศไทย แล้วก็บุคคลทั่วไปนะครับ
ส่วนหน้านี้ก็ชื่อเขาจะกรอกมาให้แล้วนะครับ เพราะเรากรอกเรียบร้อยแล้ว เราก็มากรอกที่อยู่นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็กรอกเมืองเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ครับ แล้วก็รหัสไปรษณีย์นะครับ
เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็อีเมลนะครับ ถัดมาก็เป็น
หมายเลขผู้เสียภาษีนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นบัตรประชาชนของเรานะครับ
แล้วก็กดถัดไปครับ
มาหน้านี้เราก็เลือกเป็นลิงก์บัญชีธนาคารด้วยตัวเองนะครับ ครับ หน้าถัดมาก็เลือกประเทศครับ แล้วก็ชื่อเจ้าของบัญชีนะครับ ส่วนบรรทัดที่สามนะครับ ก็เป็นโค้ดของธนาคารกรุงเทพนะครับ ส่วนโค้ดของธนาคารกรุงเทพก็ไปหาได้ใน Google นะครับ ส่วนบรรทัดต่อไปก็เป็นเลขที่บัญชีนะครับ แล้วกดที่ลิงก์วิธีการรับเงินครับ ถัดมาก็เป็นกรอกรหัส Facebook นะครับ ครับ กดดำเนินการใช้ชื่อ Facebook นะครับ แล้วก็กดดำเนินการอีกทีนึงครับ แล้วก็ดำเนินการครับ กดดำเนินการครับ ครับ หน้านี้ก็กด no no ทั้งสองอันเลยนะครับ ครับ มาหน้านี้ก็เลือกประเทศอีกเหมือนเดิมครับ เป็นประเทศไทยนะครับ แล้วก็ติ๊กคำว่า I have a not U S นะครับ
อันนี้ก็กด next ไปเลยนะครับ
ส่วนหน้าถัดมาก็กดตรง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ หน้าถัดมาก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อตัวเองเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็นามสกุลภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ติ๊กตรงไอคอน
ครับ ส่วนหน้าถัดมาก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ กดคำว่า submit form นะครับ
แล้วก็คำว่า done นะครับ ก็คือภารกิจของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็เข้ามาตรงดูหน้าสร้างรายได้แล้วก็ของดาวนะครับ ก็เป็นการสร้างจุดรับเงินของวิดีโอ Reels นะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ